ไม่ได้ยากเกินเอื้อม ไม่ได้ยากเกินกว่าความสามารถของเราที่จะกระทำไปดูคุณสมบัติง่ายๆที่ตรัสกับช่างไม้ช่างไม้คนธรรมดา พระองค์บอกว่าช่างไม้ถ้าเธอมีความเลื่อมใสอันหยั่งลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้า มีความเลื่อมใสอันหยั่งลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระธรรม มีความเลื่อมใสอันหยั่งลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ และเป็นผู้มีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทิน มีจาคะอันปล่อยแล้วมีฝ่ามืออันชุ่มเป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่คลองเรือน เราอยู่คลองเรือนของเราอย่างนี้แหละ แต่เป็นผู้ให้ทานละความตระหนี่อันเป็นมลทิน แล้วมีความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหว ไม่มีสรณะอื่น ความว่าไม่หวั่นไหวเป็นอย่างไร คือไม่มี